ของผม
เออ
แปดร้อย
จับมาหนึ่งอัน อ่ะจะรวยแล้วจ้ะทั้งคู่จ้ะ
เดี๋ยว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 มาเดี๋ยวมาถ่ายรูปให้แม่เลย
เออจริง ๆ อยากเห็นหน้าลูกสะใภ้อะที่ไหนกันหมดทำไมไม่พามา เดี๋ยวงั้นถามนิรินทร์ดีกว่าเด็กไม่โกหกลูกลูกสะใภ้แม่พี่เข้มเขาคู่กับใครคะ
พี่เข้มคู่กับ พี่มุกดา
เอออ่ะแล้วทางนี้ล่ะ